SMG on tour
สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ จากบริษัทสยาม เอ็น เอส เค Steering System จำกัด วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาพบกับหนึ่งในโครงการสีเขียว ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราที่บริษัทของเราตั้งอยู่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือบ้านปลาธนาคารปู
ถึงแล้วนะคะ สถานที่สีเขียวที่ซ่อนอยู่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติและร่มรื่นมากๆค่ะ สถานที่แห่งนี้มีผู้ใหญ่มะลิ และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คอยดูแลให้ความสำคัญ และอนุรักษ์ไว้ให้เป็นธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา และวันนี้พวกเราชาว SNSS เรามาในธีมของมนต์รักบางปะกง เนื่องจากแม่น้ำบางปะกงเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชุมชนชาวอำเภอบางปะกงมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ปัจจุบันแม่น้ำบางปะกงได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรมและการขยายตัวของสังคมเมือง ดังนั้นพวกเราชาว SNSS จึงมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชน และคืนเสน่ห์ให้กับสายน้ำบางปะกงอีกครั้ง ตอนนี้เพื่อนๆของเรามาถึงแล้วนะคะ เราไปฟังคำบรรยายกับวิทยากรกันเลยค่ะ วันนี้เรามาทำ ซี เอส อาร์ สามอย่างด้วยกันค่ะ สร้างคอนโดปู เก็บขยะ และปลูกป่า ตามยุ้ยไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ เราลงไปสัมภาษณ์ เอ็ม ดี ข้างล่างกันค่ะ เอ็ม ดี มีแนวคิดอย่างไรกับ CSR Green Project ในครั้งนี้คะ
จากโจทย์ที่ให้กับทีมงานไปสองข้อในการคิดกิจกรรมในวันนี้คือข้อแรก ต้องไม่เป็น one day CSR ซึ่งก็คือ CSR ที่ทำกิจกรรมออกแรง สนุกสนาน ถ่ายรูปเสร็จ เราเลิกกันไป และข้อสอง เราอยู่ในอำเภอบางปะกง เราจะคืนธรรมชาติที่สวยงามให้กับสายน้ำบางปะกงของเราได้อย่างไร ก็ต้องขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ได้ดีอย่างวันนี้ พวกเราได้คืนธรรมชาติที่ยั่งยืนให้กับสายน้ำบางปะกงของพวกเรา จากการร่วมกันลงมือทำคอนโดปู เพื่อสร้างห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยในการอนุบาลตัวอ่อน รวมทั้งพวกเรายังช่วยกันเก็บขยะเพื่อปรับปรุงระบบนิเวศ อนุรักษ์สัตว์ทะเลต่างๆ ไม่ให้มากินขยะเหล่านี้แล้วล้มตาย นอกจากนี้เรายังปลูกป่าโกงกาง เพื่อเป็นแนวชายฝั่ง ป้องกันการกัดเซาะของคลื่นลม กระแสน้ำ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด รวมทั้งเป็นการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ส่วนพนักงานของเราก็ได้รับความรู้ความเข้าใจจากเจ้าหน้าที่ รวมทั้งช่วยกันทำกันอย่างจริงจัง ทำให้เกิดจิตสำนึกที่จะช่วยกันดูแลสายน้ำบางปะกงพวกเราให้ยั่งยืนตลอดไปครับ
ขอบคุณ เอ็ม ดี มากๆเลยค่ะ วันนี้สนุกมากๆ เราไปช่วยเพื่อนๆทางนู้นกันต่อเลยค่ะ
นี่คือขยะหนึ่งส่วนนะคะ ที่เราเก็บได้ในวันนี้และยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ที่เราเก็บได้ เดี๋ยวเราจะนำไปแยกประเภทกันค่ะค่ะ และนี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาร่วมกันปลูกป่าโกงกางจำนวน ห้าร้อย ต้นค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปลุยกันเลยค่ะเราจะร่วมกันรักษาสายน้ำแม่น้ำบางปะกง พันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ ให้อยู่คู่กับชาวอำเภอบางปะกงตลอดไป พบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ